สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง NegaPosi Angler และในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Negative Positive Angler ส่วนในชื่อภาษาไทยนะครับยังไม่มีก็เลือกใช้ทับศัพท์ได้เลยนะครับว่าจะทับศัพท์ภาษาญี่ปุ่น หรือว่าทับศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว slice of life โดยเรื่องย่อของเขานะครับซาสกิซึเนฮิโร่เด็กหนุ่มมหาลัยผู้ที่สิ้นหวังกับชีวิต เขาทั้งนั้นมีหนี้ก้อนโต อีกทั้งยังพบว่าตัวเองตรวจเจอบางอย่างที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ในวันหนึ่งขณะที่เขากำลังหนีแก๊งทวงหนี้ เขาก็ได้พลัดตกจากสะพานลงไปยังแม่น้ำ และเมื่อเขารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าเขาถูกช่วยเหลือโดยกลุ่มนักตกปลากลุ่มหนึ่ง และตัวของเขานั้นก็ไม่สามารถไปไหนได้ เนื่องจากเขาฟื้นอยู่บนแนวกั้นคลื่นทำให้ต้องรอเรือมารับเท่านั้น กลุ่มนักตกปลาจึงได้เชิญชวนให้ซาสกิซึเนฮิโร่มาลองตกปลาดู และเรื่องราวของซึเนฮิโร่กับกลุ่มนักตกปลากลุ่มนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมสนใจกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะแบบ original นะครับ หรือก็คือในส่วนของตัวบท ตัวการออกแบบต่างๆ นั้นถูกทำมาเพื่อให้เป็นอนิเมะโดยเฉพาะเลย และแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นอนิเมะแบบ Slice of Life นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเนื้อเรื่องก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจริงจังเลยทีเดียว ทั้งในส่วนของบทดราม่าและบทที่เกี่ยวข้องกับการตกปลา อีกทั้งบทของการตกปลานะครับ ก็มีการนำเสนอที่ค่อนข้างจริงจัง มีการให้ความรู้ในด้านต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นเชิงลึกพอสมควร และอีกทั้งเขาก็ยังมีการนำเรื่องของแนวคิดเกี่ยวข้องกับการตกปลามาผสมเข้ากับแนวคิดของการใช้ชีวิตด้วย และเรื่องนี้เขาก็ยังมีการนำเสนอในด้านของความเป็นไทยด้วย โดยมีทั้งในส่วนของตัวละครไทย อาหารรวมถึงภาษา และในส่วนของงานภาพผมให้ไปในทางกลางๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของการออกแบบตัวละครถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวละครบ้างในบางจังหวะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในเรื่อง และดนตรีประกอบของอนิเมะเรื่องนี้ก็ฟังแล้วค่อนข้างจะสบายๆนะครับ เป็นแนวสไตล์แบบอะคูสติกทำให้บรรยากาศในเรื่องมันก็เลยจะดูมีความชิลอยู่พอสมควร ไม่ได้รู้สึกดูเร่งหรือว่าดูหนักหน่วงอะไรมากในส่วนของดราม่าในบางจังหวะ แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมยังติดอยู่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่าด้วยความที่อนิเมะเรื่องนี้ค่อนข้างจะจริงจังในส่วนของทั้งบทที่มีความดราม่าด้วย มีทั้งเกี่ยวกับการให้ความรู้ในด้านการตกปลาที่เป็นเชิงลึกด้วย ทำให้มันก็เลยจะมีความเฉพาะทางค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะไม่ได้ชอบในเรื่องของการตกปลา หรือใครที่ชอบ slice of life แต่ก็ไม่ได้ชอบบทดราม่า ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ enjoy กับเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่ และในส่วนของการนำเสนอด้านความเป็นไทยนะครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ก็ต้องบอกว่าการนำเสนอตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นไทยเป๊ะๆสักเท่าไหร่ ผมยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เป็นความเป็นไทยที่มันถูกสร้างผ่านมุมมองของคนญี่ปุ่นอยู่ และสุดท้ายที่ผมยังติดอยู่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของบท แม้ว่าเรื่องจะมีการเปิดเผยเรื่องราวของตัวละครหลายๆตัวนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยจนลงลึกมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าก็ต้องแบ่งบทไปเล่าในส่วนของการตกปลาด้วย ส่วนบทตัวละครหลักซึเนฮิโร่นะครับเรียกได้ว่าเปิดมาค่อนข้างหนัก เปิดมาค่อนข้างเป็นประเด็นใหญ่ แต่ว่าพอผ่านไปได้สักพักนึง ประเด็นหรือว่าความหนักตรงนั้นก็จะค่อยๆ soft ลง เพราะว่ามีเรื่องราวของตัวละครอื่นเข้ามาด้วย ซึ่งถ้าไม่ได้ในส่วนของบททาคากิเข้ามาเสริม เพื่อให้ประเด็นของทั้งคู่เสริมกันจนน่าติดตามสำหรับผมแล้วประเด็นของซึเนฮิโร่ก็อาจจะไม่ได้มีความน่าสนใจหรือว่าโดดเด่นจากตัวละครตัวอื่นสักเท่าไหร่เลย ก็ขอสรุปโดยรวมเลยก็แล้วกันนะครับอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะ original ที่มีความเฉพาะทางพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะแนว slice of life ที่มีบทหรือว่าเนื้อหาที่ค่อนข้างจะจริงจัง ไม่ว่าในส่วนของบทที่เป็นดราม่าหรือว่าการเล่าในส่วนของการตกปลาที่ค่อนข้างให้ข้อมูลลงลึก ในด้านของบทของตัวละครก็อาจจะไม่ได้ลงลึกในส่วนของทุกตัวละครสักเท่าไหร่ เพราะว่าก็ต้องมีการแบ่งบทไปเล่าในส่วนของ part การตกปลาด้วย ตัวเนื้อหาก็มีการนำเสนอเกี่ยวกับความเป็นไทยด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่มุมมองที่เป๊ะๆในมุมของคนไทย แต่ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว และในส่วนของประเด็นหรือว่าปมปัญหาก็ค่อนข้างจะเคลียร์ไปแล้วนะครับทำให้ในส่วนของภาคต่อก็ไม่แน่ใจว่าจะได้มีโอกาสทำหรือเปล่านะครับ แต่ใจหนึ่งผมก็อยากให้ทำนะ เพราะว่าผมก็อยากเห็นเหล่าตัวละครมาเมืองไทยอยู่เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ